เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่ในเกม Identity ไฟว์ นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่น Survival นะครับ ผมได้ซื้อตัวนักมายากลมาแล้วนะครับ ก็นี่ครับ วันนี้รู้สึกว่ามันจะมีตัวให้เล่นนะครับ ให้เล่นฟรีนะครับ เป็นนักบินกองทัพกับนักปรุงน้ำหอมนะ โอเค เราจะมาเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนักมายากลนะครับ เป็นตัวที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ ตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็มี skill เอาไว้จุกฆาตกรนะครับ ตัวน้ำหอมก็ดีนะ ก่อนหน้านั้นคือผมเล่นมัน ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ที่มันได้ไอเทมตัวนัก เอ่อ นักปรุงน้ำหอมนะครับ คือมันกดครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดเราโดนไล่อยู่ใช่ไหม เรา เราไปสลับตรงที่เราฉีดก็ได้นะ คือผมไม่รู้ <laughs> ผมฉีด ฉีดไปแล้วผมไม่กดกลับอ่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟลนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เนาะโอเคครับ ตอนนี้เราก็หาห้องได้แล้วนะ อ่า ใน ในห้องก็จะมีทนายนะครับ ทนายสองคน แล้วก็คนนี้ดูเหมือนจะเป็นนักปรุงน้ำหอมนะ แล้วก็ผมเล่นเป็นนักมายากลนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่า อ่า อีกคนหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนจากทนายเป็นพยาบาลนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ ตอนนี้ไม่เจอเครื่องแฮะ ข้างในนี้มีเครื่องไหม เฮ้ย เหมือนเห็นฆาตกร เฮ้ย หัวใจเสียงหัวใจเต้นนะครับ น่าจะวิ่งไปนู่นละ โอเค เราเจอเครื่องนะครับ เมื่อกี้ผมวิ่งเลยนะ โอเค ทนายโดนตีไปหนึ่งทีแล้วนะครับ เดี๋ยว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  อยู่ไหนกันเนี่ย โหล โอ้โหยเขาวิ่งดักเรานะ วิ่งจู๊ก่อนนะครับ นี่แหละครับ skill ของ นักมายากลนะครับ ก็คือ สร้างร่างปลอมนะ สร้างร่างปลอมหลอกล่อฆาตกรนะครับ บางคนที่เล่นฆาตกรไม่เป็นก็ จะยืนตีร่างปลอมเราจนกว่า ร่างจะหายนะครับ เดี๋ยว คนนี้เขาโดนตีนะ เอ่อ ดันตรงนี้นะครับ โอเค เฮ้ย มันมีหมานะ เขาเอา เขาเอา skill เอ่อ หมาสังเกตการมาด้วยนะครับ เอาหมอล้มไปแล้วอ่ะ นู่นนะครับ หมอล้มไปแล้ว เราเจอนักปรุงน้ำหอมนะครับ โอเค ตอนนี้หมอ หมอโดนจับนั่งเก้าอี้แล้วนะครับ ตอนนี้ทนายอยู่ไหนไม่รู้นะ คนนี้รู้สึกว่าจะไปช่วยหมอนะครับ วิ่งไปนู่นละ อ่า เดี๋ยว ก่อนผมจะไปช่วย ไปช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับ ผมว่าจะเปิดกล่องก่อนนะ เดี๋ยวหาของในกล่องก่อนนะครับ อ้าว ช่วยได้แต่ว่า ไม่รอดนะครับ ฆาตกรวิ่งไล่ไปแล้วนะ โอเคครับ รักษาให้เพื่อนก่อน เอามานี่ก่อนดิ รักษาก่อน หมอโดนจับขึ้นเก้าอี้อีกแล้วนะครับ น่าจะ เฟสสองแล้วนะ ไล่ตีนักปรุงน้ำหอมนะครับ โอเค ดูเหมือนว่ามัน ฆาตกรจะ ไล่นักปรุงน้ำหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปช่วยก่อนนะ โอเค เขาช่วยกันละ ไปเร็ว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 วิ่งไป เดี๋ยวเราจะ ดูเพื่อนก่อนนะครับ เอาทนาย ทนายโดน โดนไล่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนี่ก่อนนะ นี่นี่ทนายอยู่นี่นะครับ เพื่อนโดนไล่อยู่นะ เขาฮิวกันเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มีอ่า ไม้เท้าของผมอยู่นะ เอ้ามีตัวปลอมด้วย หมอโดนไล่นะครับ ไล่ตี ทนายโดนนั่งเฟสสองแล้วนะครับ ดูเหมือนหมอจะวิ่งไปช่วยนะ คนนี้ทำที่จุกนะครับ ดันกำแพงนะ โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ จะไปเครื่องต่อไปนะครับ เอาหมอล้ม แย่แล้วนะครับ ไหวไหมเนี่ยหมอ โอ้โดนลาก น่าจะไม่รอดแล้วครับ บินไปแล้วนะครับหมอ ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะไล่ทนายนะครับ รีบปั่นเครื่องก่อนนะ ไปนู่นเลยนะครับ ตรงไปเลย ตรงนี้มีกล่องที่ยังไม่ได้เปิดนะ เปิดก่อนนะครับ รู้สึกว่าโซนตรงนู้นจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ย เกือบ มีกล่องตรงนี้นะครับ เอาไม่มีของแฮะ ไปแล้วไปแล้ว กล่องตรงนี้นะครับของเรา ที่เราเปิดเมื่อกี้นะ เป็นไม้เท้าจุ๊กของผมนะ ไป ทนายก็ มาปั่นเครื่อง เอ้า เจอไอ้ตัวนี้ มันไล่ตัวนักปรุงน้ำหอมนะครับ โดนตีไปแล้วนะครับหนึ่งที วิ่งมานี่วิ่งมานี่ เพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ อ้าว โดนซะแล้วนะครับ ตรงนี้มีทางลับนะ จำก่อนนะครับ เห็นอยู่นะครับ ฆาตกร ตรงนี้เป็นเข็มฉีดยานะ โอเค ก็ไล่เราแล้วนะครับ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เจ้าหมาน้อย ลื้อก่อน ไม่ใช่หมาดิ เป็นตานะครับ เดี๋ยวไปหาทางออกก่อนนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมทางออกอะ ตรงนี้นะครับ เปิดประตูก่อน โอเค เพื่อนจะรอดไหมน้อ เอาอีกาขึ้นหัวแล้ว โอเค ฮิวกันก่อนนะครับ ไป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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว ก็รอดสามนะครับ โอเค ยังชนะอยู่นะ บุคลิกยังไม่มีนะ โอเค มาต่อกันเกมที่สองเลยนะครับ Survival นะครับ เกมที่สองนะ เป็นผู้รอดชีวิตนะครับ หาห้องยากอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนเล่นแต่เซอร์นะครับ ฆาตกรไม่ ไม่มีนะ ไม่มีคนเล่นฆาตกรนะครับ หาห้องยากเลยนะครับ ก็มาดู ลักษณะนิสัยกันนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลักษณะแฝงนะครับ ดูไม่ได้หรือเปล่า อ๋อ ดูได้ ผมเอาอันนี้นะครับ ใช้ perk ภาวะคับขันนะครับ แล้วก็กล้าเสี่ยงนะ อันนี้หนทางเอาตัวรอดนะครับ โอเค เราหาห้องได้แล้วนะ มีคนเล่นน้ำหอม สามคน เอ้ย สองคนนะครับ แล้วก็หมอคนหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะสามคนนี้จะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ตัวหนังสือญี่ปุ่นนะ โอเค ไม่รู้ว่าเจอฆาตกรตัวไหนนะ ตอนนี้มันเปิดให้เล่นสองฆาตกรนะครับ มีฆาตกรตัวเดิมกับอ่าตัวตลกนะครับ ตัวเดิมกับตัวตลกนะครับ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ตัวนั้นตัว ตัวที่ เริ่มมาตอนแรกอะครับ น่าจะเป็นยมบาลหรือเปล่า แล้วก็ ตัวตลกนะครับ ฆาตกรสองตัวนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ มีคนเจอฆาตกรแล้วนะครับ เมื่อกี้ดูชื่อไม่ทันนะ ผมก็พยายามเช็ค skill ให้ได้ perfect นะครับ ค่อนข้างใช้สมาธิเลยทีเดียวนะครับ ตรงนู้นมีอีกเครื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปปั่น เอ้ย ไปถอดรหัสอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตรงนู้นเลยนะ โอเคครับ ได้หนึ่งเครื่องแล้วนะ ตรงนี้มีคนถอดรหัสอยู่นะครับ โอเค เราช่วยเขาถอดรหัสนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจุกมาถึงนี่แล้วเนี่ย โอเค ได้ perfect นะครับ นู่นนู่นนู่นฆาตกรอยู่นู่นนะครับ ทำไมมันเหมือนมันเปไม้เลยอะ วิ่งมานี่แล้วนะครับ เป็นร่างปลอมนะครับ ร่างปลอม ตัวจริงอยู่นู่นนะครับ โอ้โห กลางลานนี่เลยเหรอ ก็เพื่อนเราก็ล้มไปแล้วนะครับ โดนห้อยแล้ว <laughs> โดนห้อยลูกโป่งแล้ว เป็นหมอนะครับ หมอโดนห้อยแล้วนะ เหมือนเขาจะรู้แล้วนะครับ ว่าเราปั่นอยู่เครื่องนี้นะครับ เราถอดรหัสนะ เดี๋ยวผมจะแอบไปช่วยเขานะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งกลับมา มันวิ่งกลับมานะครับ อ้าว มันกลับไปดูไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งติด วิ่งติด โอเค เขาช่วยเพื่อนได้แล้วนะ เรามาวิ่งก่อกวนเขาเฉยๆนะครับ ก็ถอดรหัสกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรักษาเนาะ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ประตูทางออกอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วผมก็เห็นฆาตกรแล้วนะ เขาพยายามจะเปิดทางออกตรงนี้นะครับ แต่ว่าโดนตีนะ โอเคครับ เราแอบเปิดก่อนนะ มา รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะ ฝั่งนู้นจะมีคนเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยเพื่อนทางออกใช้ได้แล้ว มาเร็ว เร็ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว คนนั้นล้มนะครับ เอาปล่อยได้แฮะ ไป ไปเร็ววิ่งออกเร็วเพื่อน มาเร็วเร็วเร็ว โอเคครับ <laughs> เราออกไปแล้วนะ อ่า ตอนนี้ผมได้ โอ้โห ผมได้แต้มน้อยสุดเลย ไปดูเพื่อนก่อนนะครับ อ๋อ คนนี้เขาจะออกหลุม โอเคครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนเขาออกหลุมนะ และแล้วแต้มก็ไม่ได้นะครับ คะแนนได้นะ แต่ว่าแต้มอัพบุคลิกเรายังไม่ได้นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ สำหรับ อ่า Identity ไฟว์ นะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่กันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย